อืมอ่ะเดี๋ยวดูเนาะเดี๋ยวดูว่า อันนี้โล่งไปแล้วคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเป็นวิทยาทานหน่อยนะพี่นะ
ได้ค่ะ
ดูตรวจก่อนนะว่ามีอะไรเนาะปวดจุดไหนอ่ะ
เข่าอย่างเดียวค่ะเข่าซ้ายเข่าซ้ายอย่างเดียวค่ะ
จุดเดียวใช่ไหม เอายืดขาตรงเลยเดี๋ยวผมเสกให้เอาสองข้างเลยเอาเขามันหลุดไหล่ก็ไม่ดี ตาก็ไม่ดี ทั้งทั้งเข่าทั้งไหล่ทั้งตานั่นน่ะ นี่ไปทำทีละร้อยสองร้อยนะ คนเนี้ยเจ้ากรรมเขาเยอะหน่อย
ค่ะ จริงเหรอคะ
จนกว่าจะครบพันหนึ่งอะ
อ๋อได้ค่ะ
ทีละร้อยทีละร้อยทีละร้อย
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ทำแต่ละครั้งก็บอกว่าให้พญานาค
อืม
พญานาคและเจ้ากรรมในเวรทั้งหมด นั่นน่ะ เราไปเรา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวถามว่าพญานาคท่านจะมาเอาอะไรเนี่ย เอ๊ะเราบูชาพญานาคอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราไหว้ท่านอยู่หรือเปล่า
ก็มีอะค่ะ
ฮะ
ก็ที่บ้านน้องเนี่ยค่ะ
แล้วแล้วเราเอา เดี๋ยวนะ ผมคุยกับเขาอยู่เนี่ย เราที่บ้านอ่ะ เราเคยเอากล้วยกับผลไม้ให้ท่านไหม
เคยค่ะ
เคยค่ะ
ท่านบอกมันเอาแต่กล้วยกับผลไม้ให้กูอยู่นั่นแหละ ข้าวปลาอาหารไม่ให้กู เราต้องจัดเป็นข้าว
บ้านน้อง
ข้าวจริง ๆ อ่ะ แบบข้าวคนกินอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็
อ๋อ
เอ่อตรงหน้าพญานาคองค์ปู่พญานาคใช่ไหมคะ
กับข้าว เออเนี่ยเขามาฟ้องผมไง
นี่
มันเอาแต่กล้วยกับผลไม้ถวายกูอยู่นั่นแหละ เนี่ยเนี่ยท่านอยู่กับ
ใช่
เนี่ย ผมเห็นท่านอยู่นะ
เหรอคะ
ผมคุยกับท่านอยู่
อื
ท่านบอกว่า
ม
มันเอากล้วยกับผลไม้ถวายกูอยู่นั่นแหละ ข้าวก็ไม่ให้กู
อื
อ๋อ ต้องถวาย
ม
กับข้าวก็ไม่ให้กู
ข้าว เป็นอาหารคาว
กูก็เล่นงานมันซะเลย
เป็นอาหารคาวใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่แบบคนกินอ่ะ
อ๋อค่ะ
จัดให้ท่านบ้าง
ถ้าถ้าจัดให้ท่านก็จะ
นี่ไงโดนเราลงโทษไง
จากตรงตรงหน้าที่ที่ปู่พญานาคใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ นี่อยู่บ้านเดียวกันเหรอ
อยู่บ้านน้องนี่แหละค่ะ
อยู่ที่กัน
อะ
อยู่ด้วยกัน
เลขา
อ๋อโอเคจำไว้ เอาข้าว
ส่วนมาก
เดี๋ยวนะ ท่านชอบกินอะไรวะเนี่ยผมต้องคุยกับท่านก่อน ท่านบอกมันเอาแต่กล้วยกับผลไม้ให้ท่านอยู่เรื่อย
ใช่เลี้ยงกล้วยผลไม้จริง
เออ กูก็หิวข้าว กูก็อยากจะกินข้าวกินกับข้าวบ้างบริวารกูตั้งเยอะแยะ
เจ้าที่ต่างหากไหมคะหรือว่า
อืม
เอาเฉพาะท่านน่ะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละอืม
เฉพาะท่านปู่พญานาคอ๋อ
เอาน้ำพริกปลาทู
อ
ข้าวน้ำพริกปลาทู
ืม
ค่ะ
แล้วก็สลับเออวันนี้ก็ข้าวน้ำพริกเออพวกนั้นอ่ะใช่ไหมข้าวน้ำพริกปลาทูไก่ต้มเป็น
ไข่ต้ม จัดจัดพรุ่งนี้เลยได้ไหมคะสามท่านเนี่ย
ต้มยำไก่ ต้มยำไก่นี่ก็ชอบ นี่ท่านชอบเนี่ย
จัดพรุ่งนี้เลยได้ไหมคะ
ได้ได้รีบทำเลยหิวหิวมากอ่ะ นี่เคาะหัวน่วมทั้งสองคนนะ เออแต่ท่านให้ลาบนะ
เหรอคะ
เออท่านให้ลาบนะ ท่านให้ลาบนะ
สาธุค่ะ
ท่านให้ให้ลาบหลายเรื่องอ่ะ ท่านเก่งนะ
ขายที่อยู่ค่ะตอนนี้รอโอนอย่างเดียว
เออ เนี่ยเออท่านให้ลาบท่านให้ลาบเนี่ยถวายท่านบ่อยๆ ฉันบอกต้มยำไก่ฉันชอบมากเลยข้าวกับต้มยำไก่เนี่ย เคยเคยเราเคยหิวอยากจะกินต้มยำไก่ไหม
ใช่ใช่ อาอาจารย์โอเล่เคยบอกอยู่ว่าพยายามถวายไก่
เออ ก็ท่านชอบต้มยำไก่ไง
อาจารย์โอเล่บอกให้พยายามใส่บาตรต้องเป็นไก่
ไม่ มีแต่ผลไม้ให้ท่านประจำเลย
เออเออเออนี่เนี่ยท่านสื่อมานะ
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวให้รวยๆมีอะไรแล้ว
อ่า
สาธุค่ะ
อ้าวโชคดี เดินดูดิ
อ่าเดี๋ยวฟังเออ
ดียังดี
เดินเคาะหัวน่วมอ่ะ
ขานี่ยิ่งเดินไม่ได้เลยเขานี่
ปวดเข่ามาก
จัดกระหลุย
มา
ยังยังไม่ได้ทำอ่ะ
เดินเคาะหัวน่วมอ่ะ
อ๋อจัดแล้วให้อาจารย์จัดกระหลุย.
พี่ครับ